สวัสดีค่ะก็มาพบกับแอลกะลาวนะ พอดีวันนี้แอลได้หน่อไม้สดมาค่ะเลยว่าเดี๋ยวจะต้มกะทิหน่อไม้สดใส่กุ้งแห้งนะคะเพื่อที่จะเอาไว้กินกับน้ำพริกกะปินะวันนี้แอลจะต้มสูตรไม่ใส่ขมิ้นค่ะต้มกะทิหน่อไม้ทางใต้มีสองแบบนะคะคือแบบสูตรใส่ขมิ้นกับไม่ใส่ขมิ้นนะวันนี้แอลจะทำแบบไม่ใส่ขมิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปแล่นะว่าแอลได้เตรียมวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงอะไรไว้บ้างนะคะ แน่นอนค่ะสำคัญเลยนะก็จะมีหน่อไม้สดค่ะไอเหนียวได้ทำการต้มแล้วก็รินน้ำทิ้งไปสองครั้งแล้วนะคะเพื่อลดความขมเฟือนของเขานะ กุ้งแห้งค่ะแอลใช้เป็นกุ้งแห้งเนื้อนะคะปริมาณเอาตามที่ชอบได้เลยนะแต่ในส่วนของแอลแอลใช้ประมาณหนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของสมุนไพรที่จะเอาไปทำการโขลกนะคะก็จะมีหอมแดงค่ะวันนี้แอลใช้เป็นหอมมาเลยสองหัวใหญ่นะคะหัวเทียมโทนเจ็ดหัวค่ะพริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวแอลจะทำการโขลกสามชนิดนี้นะแล้วก็ในส่วนของไข่แอลจะใช้หนึ่งตอนนะคะเอามาบุบแล้วก็มาหมัดแบบนี้นะนี่เดี๋ยวจะใส่ในน้ำต้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะหรือใครจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บด้วยก็ได้นะแต่ของแอลไม่มีนะคะวันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของสมุนไพรใครจะใส่เป็นหัวข่าบุกเพิ่มลงไปด้วยก็ได้นะคะในน้ำต้มนะแต่วันนี้แอลไม่มีนะคะแล้วก็ในส่วนของกะทิค่ะไอ้นี่ขาดไม่ได้เลยนะแอลใช้เป็นหัวกะทิเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอลจะไปทำการเจือจางเป็นหางกะทิโดยการใช้น้ำเปล่าค่ะนี่นะค่ะเราไปแลกการโขลกสมุนไพรของแอลกันเลยค่ะค่ะเรามาทำการโขลกสมุนไพรกันเลยนะคะเริ่มแรกก็จะใส่ในส่วนของพริกไทยดำลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะนิดนึงนะอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะเราก็ไปเติมมาทีหลังได้นะคะ แล้วก็โขลกก่อนค่ะ เพราะว่าพริกไทยเริ่มละเอียดแล้วนะคะแอลก็จะใส่ในส่วนของกุ้งแห้งลงไปค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะแอลจะใส่ลงไปโขลกครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็จะตามด้วยหัวเทียมค่ะ นี่นะคะ พอหัวเทียมเริ่มละเอียดนะคะเราจะตามด้วยหอมแดงค่ะ ในส่วนของหอมแดงนะคะแอลจะโขลกแบบหยาบเท่านั้นนะไม่ต้องละเอียดมากนะคะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการต้มกะทิหน่อไม้สดกันเลยค่ะ ค่ะเรามาทำต้มกะทิหน่อไม้สดกันเลยนะ ขั้นตอนแรกนะคะแอลก็จะใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไปก่อนนะ ปริมาณน้ำต้มก็เอาตามที่ต้องการได้เลยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน่อไม้ของเราด้วยนะคะ ว่าหน่อไม้เรามีมากน้อยแค่ไหนนะ หลังจากนั้นแอลก็จะใส่ในส่วนของหัวกะทิเข้มข้นลงไปเพื่อทำการเจือจางเป็นหางกะทินะคะ แล้วก็เปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ในขั้นตอนการแนะนำเครื่องปรุงนะคะ แอลลืมนะว่าต้องใส่กะปิด้วยนะคะ <laughs> ขอโทษทีค่ะ ไปตามอายุนะ <laughs> แอลจะใส่อยู่ที่เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วเดี๋ยวแอลจะเอาไปใส่ในครกเพื่อทำการโขลกให้เข้ากับสมุนไพรที่แอลได้ทำการโขลกไปก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำต้มก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ในส่วนของสมุนไพรที่โขลกไว้ลงไปนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยไข่ค่ะที่ได้ทำการบุบไว้นะ แล้วก็กุ้งแห้งอีกครึ่งที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในส่วนของกะปินะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ เอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ หรือว่าปริมาณของกะปิ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกะปิมากก็สามารถลดลงได้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอน้ำต้มเริ่มเดือดนะคะ แอลก็จะใส่ในส่วนของหน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแอลจะตั้งเคี่ยวไปอีกสักพักนึงนะคะ เพื่อให้หน่อไม้เขาดูดซับเอาน้ำกะทิแล้วก็เครื่องปรุงเข้าไปสักนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยว พอว่าหน่อไม้นิ่มเราจะมา เล่นในขั้นตอนการใส่วัตถุแล้วก็ปรุงรสชาติปิดท้ายอีกครั้งนึงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เอาตั้งเคี่ยวได้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ตอนนี้ก็คิดว่าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ในส่วนของหัวกะทิลงไปค่ะ ในส่วนของหัวกะทินะคะ ก็เอาตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเข้มข้นมากหน่อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวขอใส่อีกนิดนึงนะคะ ค่ะ เพราะว่าแอลใส่ในส่วนของหัวกะทิลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้แอลก็จะใส่ในส่วนของลูกตอค่ะ อันนี้แอลได้ทำการแช่แข็งไว้นะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ใส่ค่ะ แต่ว่านึกยากนะ ใส่สกิดกาอย่างดีค่ะ <laughs> เปลี่ยนใจค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะสำหรับการทำกับข้าวของแอลนะคะ <laughs> ไม่รู้ปรือมั่งนะ ยังไม่เคยลองแช่แข็งแล้วก็เอามาทำแกงสักทีนึงนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ถ้าใครมีชะอมก็สามารถใช้ชะอมได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะใช้ผักชนิดอื่นก็ได้ค่ะ ตามที่ต้องการได้เลยนะ อันนี้เอาใส่หมดเลยนะคะ ช่วงสถานการณ์วันนี้นะคะ ความจำเป็นก็เนาะ บางที่เราอยากกินของสดๆแต่ว่ามันเสี่ยงเกินไปกับการที่จะต้องออกลาดบ่อยๆค่ะ ก็หาวิธีที่ช่วยลดภาวะเสี่ยงลงไปได้ก็ต้องยอมสักนิดนึงนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้แบบไม่สดก็แก้ขัดได้ค่ะ พอกลมแกลมไปก่อนเนาะ แต่ว่าน่าจะได้อยู่นะคะ วิธีการเอาผักจากตู้แช่มาใส่ในแกงนะคะให้เอามาใส่เลยนะอย่าเอาไปตั้งให้เขานิ่มนะคะเพราะว่าเขาจะเซ็งอะค่ะแล้วมันจะทำให้สีไม่สวยค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวจะทำการชิมนะคะ โอเคค่ะอ่อนเค็มนิดนึงแล้วก็อ่อนหวานนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นแอลจะเติมในส่วนของเกลือเพิ่มลงไปนะคะนิดเดียวนะคะ การต้มถี่ของแอลจะไม่เน้นรสชาติเข้มข้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิอีกเนาะ แอลจะปรุงแบบเค็มกับหวานเสมอกันนะคะ หรือว่าเหมือนทุกครั้งอะค่ะถ้าใครไม่ชอบกินหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลลงไปนะคะค่ะหลังจากที่เกลือกับน้ำตาลละลายแล้วนะคะแอลก็จะชิมอีกครั้งนึงนะคะ โอเคค่ะได้รสชาติตามที่แอลต้องการแล้วนะการทำกับข้าวของแอลนะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะปรุงไปชิมไปนะคะจะสิ้นสุดก็เมื่อได้ตามรสชาติที่ต้องการนะคะเหมือนทุกๆคลิปนะ <laughs> ถ้าว่าไม่มีการปรุงไม่มีการชิมแบบไม่สิ้นสุดนี่ไม่ใช่แอลนะคะแสดงว่าตัวปลอมนะ <laughs> โอเคค่ะก็ได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะสำหรับเมนูต้มกะทิหน่อไม้สดของแอลนะคะ สำเร็จเสร็จสับออกมาก็จะได้หน้าตาอย่างที่เห็นเลยค่ะเมนูนี้นอกจากกินเคียงกับน้ำพริกกะปิร้อยแล้วนะยังสามารถเอาไปกินกับแกงเผ็ดชนิดต่างๆของทางใต้ได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถกินกับแกงคั่วกลิ้งก็ได้นะร้อยเหมือนกันค่ะและท้ายร้อยวันนั้นต้องแกงงานค่ะ <laughs> หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแกงงานคืออะไร ถ้าพอแรงถึงแกงงานนี่คนใต้ด้วยกันนี่จะรู้ทันทีค่ะเพราะว่าเป็นแกงที่อร่อยมากๆค่ะมีรสชาติที่จัดจ้านนะกินเท่าไรก็ไม่เบื่อค่ะแต่ยังว่านะสถานการณ์พันนี้นะคะไม่มีใครจัดงานไรนะไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานแต่ง <laughs> เจ้าภาพไม่จัด คนกินก็อด <laughs> แรงไปแรงมาก็ยากนะเดี๋ยวยังไงแอลคอยมาทำให้แล่นะคะว่าหน้าตาแกงงานเป็นยังไงนะวันนี้ก็กินต้มทีหน่อไม้ซดไปก่อน <laughs> แอลก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะในส่วนของคนที่ผ่านเข้ามาแล้วช่องทำไรกินหล่าวของแอลนะคะอย่าลืมนะเป็นกำลังใจแอลสักนิดนึงนะคะ โดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูต่อๆไปของแอลนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาแล่นะว่าแอลจะทำเมนูอะไรนะ <laughs> อาจจะเป็นแกงงานก็ได้ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ยากนี่จะไม่ยำเลย <laughs> ค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าเมนูต่อไปคืออะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงพบกันเมนูหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ